ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เศร้าค่ะแม่แม่เศร้า
ไม่มีเค้กให้วานะ
โอ้ย
มีแค่ข้าวโพด
เศร้า
มีแค่ข้าวโพดนะวานะ
วันปีนี้ไม่มีเค้กให้วาค่ะแม่แม่นุนเคลี้ยงทิ้งเลย แม่งไม่มีใครจำวันเกิดเราได้หรอ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ โอ
จำได้อยู่
้ยโอ้ยแม่แม่ดู
จำได้อยู่
แม่แม่ดู หัวใจวาแตกสลายเลย
จำได้อยู่
วาไปเคลี้ยงทิ้งแล้ว แกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ปีนี้ไม่มีเค้กให้วาเลยแม่วางอนแล้วค่ะแม่แม่โงโมโหแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์แม่ธันวา นะคะ วันนี้ควานแบงค์คือ แกล้งนางหนักมาก บอกว่าวันนี้ไม่มี <laughs> ปีนี้ไม่มีเค้กให้เจ ไม่มีวันเกิดไม่มีเป่าเค้กไม่มีผลไม้อะไรทั้งสิ้นวันนี้แล้วก็ไปแกล้งนางเมื่อเช้านางแบบ หน้างอคอหักค่ะแม่ๆคืออาจจะแบบน้อยใจหรือว่าอะไร <laughs> แล้วแบงก์ก็ชอบแบบ คู่แค้นแสนรักค่ะแม่ๆคู่ปรับกันเนาะก็จะชอบเย่แม่ธันวา แต่วันนี้ก็นี่เลย เดนมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีเซอร์ไพรส์ให้แม่วาคนสวย รักแหละแต่ชอบแกล้งวา <laughs> วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์แม่วานะคะแม่วาไม่รู้ตอนนี้แม่วา ยืนอยู่ในโรงช้างแล้วก็มีบุฟเฟ่ด้วย มีบุฟเฟ่ให้แม่วาด้วยนิดหน่อยนะคะแม่ๆอันดับแรกก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่มีนาด้วยสำหรับเซอร์ไพรส์แม่ธันวาวันนี้นะคะสำหรับเค้กสวยๆ เหมาะกับ คนสวยเท่านั้นที่คู่ควร <laughs> คนสวยเท่านั้นที่คู่ควรนะคะแม่ๆนี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่มีนาจากเบลเยียมด้วยแล้วก็กราบขอบพระคุณป๊าป๊าด้วยนะคะ thank you นะคะวันนี้ก็ แม่มีนาก็มีเซอร์ไพรส์ให้แม่วาคนสวยนะคะเดี๋ยวเราไป เซอร์ไพรส์แม่ธันวากันเลยค่ะแม่ๆ ไปเลย นี่เรามีเซอร์ไพรส์แม่วากัน Happy Birthday แม่วาคนสวยนะคะผลไม้แบบ เยอะแยะมากมายเลยค่ะแม่ๆอันดับแรกก็ต้องขอบคุณแม่มีนาจากเบลเยียมด้วยนะคะแอบเซอร์ไพรส์แม่มีนาโอ้ แอบเซอร์ไพรส์แม่ธันวาวันนี้นะคะวันนี้ก็มี หลายอย่างเลยนะคะมีฟักทองอยู่ข้างล่างด้วยมีแอปเปิลมีองุ่นมีแก้วมังกรมีมะม่วง ทางนี้ด้วยนะคะแม่ๆยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้อยู่นู่นก็ยังเหลือนะคะแม่วันนี้เราเซอร์ไพรส์แม่วาส่วนหนุ่มๆก็ แบ่งไว้ให้พ่อพลายทั้งหมดแล้วนะคะแม่ๆอันนี้ก็จะเป็นของ สาวๆที่จะ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้นะคะแม่วันนี้เช้าๆมีปาร์ตี้วันเกิดว่ากราบขอบพระคุณแม่มีนาจากเบลเยียมด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ ปล่อยเจ้าภาพมาก่อนนะคะแม่ๆวันนี้เรามีเค้กให้วาด้วยวายังไม่รู้นะคะแม่ๆเราจะเซอร์ไพรส์วา ทันเดน โอ้ องุ่นก็น่าทานมากล้างเรียบร้อยนะคะไม่แช่ เบกกิ้งโซดาเรียบร้อยเลย นะคะวันนี้ก็เยอะมากคือบุฟเฟ่วันนี้คือเติมได้ตลอดค่ะแม่ๆเติมได้เติมได้นะคะ นู่นอยู่ในตะกร้าเยอะเลยส่วนของหนุ่มๆก็หนูก็ แยกไว้ให้พ่อพลายแล้วนะคะกราบขอบพระคุณแม่มีนามากๆเลยนะคะเดี๋ยวย้ายพี่ปุ๊กมาก่อนกับพี่นุงนิงนะคะแม่มาทานด้วยกันพี่อ้วนทาแป้งมาอย่างดีเลยพี่อ้วนมาพร้อมแล้วหวังว่าจะไม่ตีกันนะ <laughs> พ่อจ๋าแยกไว้ให้พี่อ้วนกับพี่นุงนิงด้วยนะคะแม่เดี๋ยวอยู่ในวงเดี๋ยวจะ เปิด พี่ <laughs> ปุ๊กบอกว่าวันเกิดใครเหรอพ่อ วันเกิด
ผู้ปรับเธอ
<laughs> วันเกิดพี่วา อุ้ยวันเกิดพี่วาเหรอกินด้วยนะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้
<laughs> เขาไม่ให้เข้าวงด้วย นะคะแม่วันนี้ก็พี่นุงนิงกับพี่ปุ๊กลุก standby แล้วนะคะแม่นี่พี่ปุ๊กบอกว่าอร่อยนะอุ้ยของกินแม่วาเยอะเลยปุ๊กบอกว่า happy birthday พี่วาคนช่วยนะวันนี้พี่วาช่วยที่สุดเล
เนี่ยมาช่วยกันเลยเนี่ยไป
ย เดี๋ยวเรา มาปล่อยแม่วากันค่ะแม่
ช็อกบอลเนี่ย
พี่ปุ๊ก
<laughs>
แบ่งยกให้พี่ปุ๊กเลยพี่ปุ๊กเลยไปลูกไปมาแม่วามาเอาแอปเปิลมาให้ด้วยเอาองุ่นมาให้ด้วย
เอาคล่อง
กินไม่หมดหรอก
องุ่น
องุ่นด้วยนะ
อายุเรื่ององุ่น
อันนี้ของพี่ปุ๊กกับพี่หนิง ของพี่ปุ๊กกับพี่นุงนิงขยับให้ใกล้พี่นุงนิงด้วยนะ นี
วางตัวเลย่บ่
บอกเลย
ปล่อยช้างเลยครับลูกพี่
ปล่อยประธานอันนี้ประเดิมก่อนไม่ว่าอีก นี่นะคะแม่เทให้ปุ๊กเลยอันนี้ของพี่ปุ๊กกับพี่หนิง นะคะของพี่ปุ๊กลูกกับพี่นุงนิงนะคะแม่
ตะกร้าตรงกลาง
แอปเปิ้ลมะม่วง มีองุ่นด้วยอ่ะเทเลยจ้ากินด้วยกัน นะคะเดี๋ยวแม่วามาแล้ว ประธานยังไม่มาเลยกินก่อนประธานอีกแล้ว ขอบคุณแม่มีนาแล้วยังหนูขอบคุณแม่มีนาแล้วยัง ขอบคุณค่ะ Happy birthday แม่วานะคะ มาเจ้าภาพมาเร็ว เจ้าภาพมายัง ปล่อยพี่ปุ้ยมาเลยคุณยายด้วย นะคะแม่มาเร็วมาเร็ว พี่ควานกำลังแกะโซ่นะคะแม่มาให้เรามาเร็ว มาแบบว่าใจจดใจจ่อรอแล้ว มาเร็ว ประเดิมก่อนแม่เลย ดูค่ะแม่แม่จูเนียร์ โอ้จูเนียร์โกยองุ่นก่อนเลยอ้ายสุขสันต์วันเกิดแม่วาแล้วยังลูกฮะ สุขสันต์วันเกิดแล้วยัง อันนี้ใครเอ่ยอันนี้พี่ปุ้มปุ้ยนะคะปุ้มปุ้ยขอบคุณป๊าป๊าแล้วยังขอบคุณป๊าป๊า thank you ป๊าป๊าค่ะ เจ๊มาแล้วเจ๊เข้ามาเลยเจ๊ เจ๊มาแล้วนะคะแม่แม่ โอ้โห ใครปล่อยนาวช้ากว่าเพื่อนเลย นี่ โอ้ยอร่อยไหม มาทางนี้มาเดี๋ยวว่าประธานจะเข้าทางนี้นะคะแม่โอ้ย มาแล้วว่าขยับมาใกล้ๆเร็ว นี่ น้ำมาลูกมาน้ำมาตรงนี้เร็ว โอ้โห อะไร นะคะ นี่มาเร็วมาเร็ว
เอา นี่
มาขยับมาใกล้ๆแม่ ไหนหนาวเขาล่ะ หนาว Happy Birthday แม่วานะสุขสันต์วันเกิดนะคะ อวยพรให้แม่วาหน่อยพ่อ
ขอแม่วาสุขภาพแข็งแรงมีหลานให้แม่แม่อีกสองคน
สวยๆรวยๆ
สวย ขอแม่วา
ช่วยๆรวยๆอุ้ยใครนั่นหมูหนาว หมูหนาวได้องุ่นแล้วค่ะแม่ดู
อุ้ยมะม่วงยังคือหวานแต่ว่า
โอ้
อุ้ยจะค่ายไปนี่ที่น่าเกลียดค่ายไปนี่
อุ้ยขายใส่
เนาะ
แล้วก็เตรียมตะกร้าไปให้พี่เพชรด้วยเด้อพี่ควัน ของพี่เพชรนะ เดี๋ยวของพี่เพชรแยกตะกร้าให้นะคะแม่ของพี่เพชรด้วย นะคะ วันนี้ได้ทานทุกช่วยอันนี้สองสาวอยู่นี่หมดยังสองสาว ฮะสองสาวหมดแล้วยัง ตัวข่าวจั๊วมาเลยวันนี้ ตัวข่าวจั๊วเลย องุ่นให้สาวๆอีกหน่อยนี่องุ่นพี่โยเอานี่องุ่น ล้างเรียบร้อยนะคะแม่แต่ว่าใส่ตะกร้านี้มา เดี๋ยวจะแบบดราม่ากันอีก ท่านประธานขยับมาใกล้ๆก็ได้ท่านประธาน ไหนนะหมูหนาว หมูหนาวของแม่ๆอยู่ไหนนะ หมูหนาวอยู่นู่น เอาให้พี่ปุ้ยเลยเอาให้พี่หนิง เดี๋ยวให้พี่หนิงกับพี่ปุ๊กอีก สองสาวกินเร็วมากแม่ สองสาวทานเร็วมาก
มาเลยเคยโดน เคยโดน เอ๊ะ
หมดยัง โอ้ยดูพี่หนิง พี่หนิงได้อะไรล่ะฮะ พี่หนิงได้ยนต์เหรอพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กลุก เอาพี่โยเอาแอปเปิลใส่ทางนี้ให้พี่หนิงหน่อย เฮ้เฮ้ เฮ้อย่าจ้าอย่านี่มาแล้วมาแล้ว
ถอยถอย
มาแล้วพี่ปุ้ยถอยเลยค่ะ
หยุดมือ ไป
อย่ากินให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวมันจะปูดก่อนได้กินนะนี่ เดินเห็นไหมแม่แม่ดูพี่ปุ้ยนะ จะเดินมาหาเรื่องเขานะ พี่แบ่งอันนี้ให้ทางพี่หนุ่งนีมาทางนี้หน่อย นั่นปุ้ยเนาะนะปุ๊ก พี่ปุ้ยไหนพี่ปุ้ย อะขยับมาด้วยกันลูก อะไรก็สลัดหนึ่งได้บิจีพงเองเลยไอ้
เอ๊ะ
พอจุดไหนเลย มาขยับมาใกล้ๆกัน อันนี้ก็คือ คายเปลือกทิ้งโอ้คายเมล็ดมันทิ้งนะคะคายเม็ดมะม่วงทิ้ง ฉลาดมาก อร่อยไหมลูก อร่อยเลยอันนี้หมดแล้วยัง เช้าเช้าหมดแล้วยังเอ้ยเช้าเช้า <laughs> พี่จู เอ้ยพี่จู อุ้ยตัว ว่าทำอะไรล่วงนี่ นี่ Happy Birthday แม่วานะขอให้แม่วาแข็งแรงแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นคนสวยแล้วก็คนน่ารักของแบงค์แล้วก็เป็นแม่ที่ดีของหมูจู้เด้อ คำคูณครอบครัวอย่าดื้ออย่าซน แข็งแรงแข็งแรงขอให้แม่แม่เอ็นดูแม่ตาวาแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ ขอบคุณแม่มีนาด้วยขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะคะที่ มีเซอร์ไพรส์ให้เจวันนี้นะคะแม่แม่น่ารักมากๆเลย ว่าขอบคุณค่ะ ดูเด็กๆแม่นาอิ่มแล้วเหรอ ทำไมแม่นาไปกินข้าวโพดแล้ว อันนี้ใครเนี่ย สองหน่อแล้วเนี่ย สองหน่อแล้วเนี่ย ฮะหมูจู ฮะหมูจูลูก เอ๊ะ พี่ คุณยายดาวนะ อันนี้ คุณยาย
ไหน
อะไรของคุณยาย ใครเป็นเจ้าของวันเกิดกันแน่นี่ฮะ ดูสองสาว อันนี้ยกไปไว้ให้พี่เพชรด้วยนี่ อันนี้เหลือตะกร้าหนึ่งนะคะแม่องุ่น แถมให้พี่เพชร เพราะว่าวันนี้องุ่นเยอะมากค่ะแม่แม่ พ่อ เค้กเซอร์ไพรส์มาหน่อย คุณเค้กเซอร์ไพรส์มาเด้อ เค้ก แมน เค้กเซอร์ไพรส์มาเอ๊ะคุณยาย วันเกิดใครกันแน่เนี่ยฮะ วันเกิดใครกันแน่ ดูสองน้องเขาทานดูค่ะแม่แม่ดู สองสาวหมดแล้วยังสองสาว สองสาว เมื่อกี้ก็พี่ปุ้ยเดินวนไปหาพี่ปุ๊กนะคะแม่แม่ ปะทะเดือดกันไม่ได้นะ อย่าเพิ่งตีกันนะเจ้าภาพยังกินไม่อิ่ม น้องน้องไปกินกับเขาแล้ว วันนี้เรามีเค้กเซอร์ไพรส์แม่ธันวานะคะ มีเค้กเซอร์ไพรส์แม่ธันวาด้วยจากแม่มีนาจากเบลเยียมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอา เค้กมาให้แม่วาเป่า เอาเค้กมาให้แม่วาเป่าหน่อย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว Happy birthday อ่ะจุดเร็ว จุดก่อนจุดก่อน เซอร์ไพรส์วานะคะแม่ วารู้แล้ววาบอกว่าวันนี้มีเค้กด้วยเหรอเนี่ย วันนี้มีเค้กด้วย
ก็จับเอาเค้กมันหน่อยเอาจับเอาเทียมมันหน่อยว่าต่อ
<laughs> พี่ขวัญรอกินเค้ก วาบอกว่าให้ผ่านมือ
ไม่ให้กินหรอก
วาบอกว่า
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินหรอกจั่วจั่วว่าไม่ให้กิน
อ่ะ Happy birthday ร้อง Happy birthday มาหน่อย
เนี่ยเหลือมวยนี่
และโอ้ลอยแรง ร้อง Happy birthday ให้มาหน่อย
Happy birthday to you
Day to you มาพ่อ Happy birthday to you พ่อเดินมา
Happy birthday Happy birthday
Day Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
อุกาดอุกาด
มาเร็ว มาลูกมา
อุกาดแล้ว
พ่อหันมามานี่
ว่าเป่าเร็วเป่าว่าเป่า
ขอบคุณแม่มีนาก่อนเร็วเสียง
ผมกล้าเร็วผมกล้าเป่าเร็วเป่า เป่าก่อนเป่าเป่า
มาใกล้ๆพ่อมาแนบแม่วาหน่อยเอารูปช่วยหน่อย
เป่าก่อนเป่าก่อน
เซอร์ไพร
เป่าเป่าเป่า
ส์
เป่าเป่าเร็ว
เซอร์ไพรส์ เราจะมา
ว้ายหมาเป่าไปแล้วล็อกเดี๋ยวมันมา
เซอร์ไพรส์ พ่อหันกลับมาถ่ายกลับมาหน่อยอ่ะมาทางนี้เปล่า
เดี๋ยว
เราแยกมาทางนี้
มันเหลือ เดี๋ยว
มาเราเป่าเค้ก มาเร็วมาเร็ว วาบอกว่าลีลามากเลย
โอ้ยมา
วาเราเป่าแล้วนะ
เราเลย
มา มาเป่าเร็ว
มา
ไอ
เป่าเร็วเป่าเป่า
เป่าเร็วเป่าเพียง
เป่าเป่า
เย้ Happy birthday จ้าเอาพ่อให้ใกล้ๆวาหน่อยเอาวาหยิบก่อนเอาวาหยิบเอาเทียนออกให้หน่อย ให้วาหยิบชิมก่อนนะคะแม่ๆประเดิมให้ แม่ทันอุ้ย อะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้อาปากเราเลยแม่มีนา แม่มีนา
ว่า
เอาเร็วให้มาชิมก่อน
โอ้ยคือคุยครับแก
อุ้ย
อย่าคุยในที่
มาก้อนใหญ่เลยทาแก้มให้มาหน่อย โอ้โห ดูค่ะแม่ดู มาคุยก่อนโอ้เจ้าภาพเจิมก่อน อร่อยพ่อโจกให้แม่นาด้วย เจ้าภาพจะหยิบอีกเจ้าภาพไปเร็วทางนู้นเร็วเจ้าภาพเร็วไปหาแบงค์เด้อ
เดี๋ยวก่อน
ไปเร็วไปเร็ว ดู ไหนล่ะ ป้อนทุกคนให้มาชิมด้วยชิมทุกคนนะคะแม่ๆ อร่อยนะเนี่ย ดูแม่ว่าชอบเค้กนี้มากเลยค่ะแม่ อร่อยไหมพี่นุ้ย <laughs> อร่อยไหมปุ๊ก เค้กอร่อยไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแม่มีนาด้วยปาร์ตี้เล็กๆของเราค่ำคืนนี้ก็ จบแล้วสุขสันต์วันเกิดแม่ธันวานะคะพี่ขวัญ พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญแย่งกันชิมเค้ก โอ้ยเดี๋ยววันเกิดหมูจูเดี๋ยวจะเผื่อเยอะๆเลย ให้คุณยายชิมหน่อย
มึงก็มึงกับแบบยางน้ำเต็ม
เจ้าภาพแม่ธันวาไม่ให้ใครกินเค้กเลยดูสิแม่วาจะกินคนเดียวเจ้าภาพเจ้าภาพ หมูหนาวกินแล้วยัง ดูค่ะแม่ ให้เจ้าภาพ วายชอบค่ะแม่
พี่จูพี่จู
วายชอบ พี่จูกินเค้ก พี่จูไปเก็บองุ่นค่ะแม่ไปเล็มไปยืนเก็บองุ่น เอามา ป้อนวายอีก วายชอบเค้ก อร่อยไหมคะ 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 แบ่งให้ปุ้ยหน่อยปุ้ยกินไหมลูก จูเนียร์ดูแม่จูเนียร์
เนี่ย
จูเนียร์มามัมเค้กเหรอลูก
โอ้ยแม่ว่ามันเพื่อนแบงค์หมดแล้ว เดี๋ยวมันต้องมาตะกิด
ดูหมู
เอาปุ้ยปุ้ยโอ้ยว่าเอ้ย
<laughs> แม่ธันวาชอบเค้กมากค่ะแม่ดู
เอา
ไอ้เละเลอะเต็มแก้มคนช่วยเลยพี่หนาวพี่หนาวกินเค้กกับน้ำมาเร็วลูก
นะ
หนาวกินเค้กกับน้ำมาเร็ว น้ำมามัมเค้กกับพ่อแล้วลูก
อ่ะ มาได้ไม่นานก็ชอบ
คุณยายทานไหมให้พี่ปุ๊กด้วยหน่อยพ่อ พ่อหญิงอ้วนชิมด้วย
กูไม่กิน
พี่ปุ๊กไม่กินคุณยายไม่กินเหรอ
ยายก็ไม่กิน
คุณยายไม่กินนะคะแม่
แม่ลูกไม่กินเลย
สาวๆชอบ <laughs> แม่ลูกอ่อนชอบมากดูค่ะแม่ เดี๋ยวเราอ้อมมาทางนี้ อ้อมก้นคุณยาย นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย